สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กลับมาพบกับสมุนไพรอีกแล้ว หลังจากที่ว่างเว้นเนาะ มาหลายคลิป ก็คลิปที่เป็นสมุนไพรก็ถ่ายไว้อย่างหลาย แต่ว่าบ่มีโอกาสได้ลงเนาะ ส่วนมากจะลงเป็นวิถีชีวิตชนบท วันนี้เราจะพามารู้จักกับต้นมะอึก หลายคนก็คงสิรู้จัก แล้วก็อีกหลายคนคงสิบ่รู้จักจ้ะ มะอึกหรือมะเขือขนเนาะจ้ะ เพิ่นก็มีขนสมชื่ออีหลีเด้อจ้ะ บ่ว่าสิเป็นลำต้นใบ กิ่งก้านเพิ่นนี่ มีขนแล้วก็มีหนามพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย กะผู้ถ่ายก็บ่เคยกินคือกันจ้ะ <laughs> แต่รู้สึกว่าเขาเอามาตำ อาจจะตำใส่น้ำพริกกะปิเนาะ เคยเห็นเขาเฮ็ดแต่ว่าบ่เคยกินจ้ะ แต่ว่ามาเบิ่งต้นนี่เพิ่นดกแรง ปลูกไว้ข้างบ้านเขาเจ้า เห็นแปลกก็เลยถ่าย แต่รู้ว่าชื่อว่ามะอึกหรือว่ามะเขือขนเนาะค่ะ หน่วยเพิ่นก็สิเป็นสีขนๆคือกัน มีขนเบิดทุกหม้องเอาพี่น้อง <laughs> แล้วก็มีหนามนำเด้อจ้ะ นำใบจั่งซี้ไปจับ โอ้ย เจ็บขนาดนี้ หนามขึ้นนำใบเพิ่น สำหรับสรรพคุณด้านสมุนไพรก็สิมาเล่าให้พี่น้องฟังมื้อนี้ก็คือ อั่น เพิ่นว่าต้นบักอึก มะอึกนี่เนาะ เป็นยาเย็น รากของเพิ่นจะเป็น จะมีรสเปรี้ยวเล็กน้อย ว่าช่วยดับพิษร้อนในร่างกาย ช่วยลดอาการแก้ไข้ แก้ไข้ แก้อาการน้ำลายเหนียว หรือว่ารากของเพิ่นแก้ปวดฟันก็ได้จ้ะ โดยเอามาฝนเนาะ อม แล้วก็แก้ดีพิการ แก้อาการ เอ่อ นอนสะดุ้งผวา อาการเพ้อนอนหลับๆตื่นๆ ซึ่งสาเหตุมาจากการกระทำของน้ำดี เพิ่นว่ารากของเพิ่นก็ใช้เป็นยา แก้อาการผดผื่นคันนำเด้อจ้ะ ใช้ได้ทั้งใบทั้งราก เพิ่นว่าอั่นแก้ผดผื่นคันนี่นำรากของเพิ่นมาตำแล้วก็พอกทาเนาะ บริเวณที่เราเป็นผดผื่นคันแล้วก็ยังแก้ เอ่อ ช่วยกระทุ้งพิษไข้ทุกชนิดเพิ่นว่า สำหรับผลของเพิ่น นอกจากใช้มาเฮ็ดอาหารเพิ่นว่าแกงส้มแกงใส่อิหยังได้ทุกชนิดแกงส้มแกงเผ็ดแกงใส่น้ำพริกละเนาะก็ยังเป็นยาใช้ขับเสมหะในลำคอ แล้วก็ใช้อาการแก้ดีพิการ แล้วก็กินไอ้ฟอกเสมหะ ก็นำมาทอด ขนเพิ่นนี่นำมาทอดก็ได้เด้อจ้ะนำมา <laughs> ทอดกับไข่เพิ่นว่าเพื่อช่วยอาการขับพยาธิขนน้อยๆนี่นะ <laughs> โอ้ยซ้ำสิได้ซ้ำสิได้ขนบ่แม่นว่าสิขูดเอาจนว่าเนาะ ขนในผลของเพิ่นนี่ ก็ใส่มาตำกับน้ำพริกแล้วก็แก้อาการนี่ล่ะจ้ะ ไอ้ขับพยาธิได้เพิ่นว่า ส่วนใบของเพิ่นเนาะค่ะ ก็ใส่ตำแก้ผีฟิเอ้ยพิษฝี <laughs> เหมือนผีฟิต โอ้ยเว้าลงหน้าลงหลัง พิษพวกฝีเนาะเป็นฝีก็เอามาทาเพื่อให้ฝีเพิ่นยุบเร็วจ้ะ สรรพคุณเพิ่นก็หลายอยู่เด้อจ้ะ เราก็มาเห็นก็อยากถ่ายให้พี่น้องได้รับชมสำหรับสมุนไพรทุกชนิดก่อนที่จะใช้ก็ต้องปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณให้เป็นอย่างดีเด้อจ้ะค่อยใช้ทางช่องก็นำมาเสนอให้พี่น้องได้รู้ถึงเนื้อหาสาระดีๆในมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ